สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ชูวิทย์แจ้งความเจอจักรยานล้อม โชว์ปืนขู่หลังไล่กวดรถหาเสียงต้านกัญชา โค้งสุดท้ายการเลือกตั้ง พรรคการเมืองเร่งเสียงลงพื้นที่ ปล่อยคาราวานหาเสียงกันอย่างคึกคัก หลังจากเมื่อค่ำที่ผ่านมา ปราศรัยใหญ่กันไปแล้ว โดยการหาเสียงทุกอย่างจะต้องหยุดในเวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ท่ามกลางการหาเสียง นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ก็ปล่อยขบวนคาราวานตัวเองเหมือนกัน โดยเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ขบวนรถของนายชูวิทย์ได้ขับตามรถแห่ของนายอนุทินชาญวีรกูล ซึ่งเพิ่งลงจากรถย้ายที่หาเสียงไปพื้นที่ห้วยขวาง พร้อมกับตะโกนว่า ตามไปตามไป แต่นายชูวิทย์ไม่รู้ว่านายอนุทินไม่ได้อยู่บนรถแห่ของภูมิใจไทยที่นำหน้าไปแล้ว ล่าสุดนายชูวิทย์โพสต์ภาพกลุ่มจักรยานยนต์กลุ่มหนึ่งที่มาปิดทางรถแห่ของนายชูวิทย์ โดยนายชูวิทย์เล่าเหตุการณ์ว่า ระหว่างขึ้นรถแห่รณรงค์ต่อต้านกัญชาเสรี ถึงถนนพหลโยธิน พบขบวนรถแห่หาเสียงของภูมิใจไทย แต่มีรถจักรยานยนต์ หกถึงเจ็ด คัน ถอดทะเบียนออกทุกคัน เข้ามาบล็อกไม่ให้รถตนเองเคลื่อนที่ นายชูวิทย์ระบุว่า ให้คนไปเจรจากลางถนน แต่ถูกโชว์ปืนที่เหน็บเอวไว้มาข่มขู่ ก่อนจะซัดว่าไหนบอกจะมาสร้างความเจริญให้กรุงเทพ กลับใช้อิทธิพลบ้านป่าเมืองเถื่อน ใจกลางกรุงเทพเสียเอง และท้าให้เปิดกล้องวงจรปิดดู ต่อมานายชูวิทย์ได้เดินทางไปแจ้งความเป็นหลักฐานที่สน.พญาไทขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ